อุ้ยจ้ะ ห่อนๆเลยจ้ะ ห่อนๆเลยจ้าเสร็จแล้วเด้อจ้าหมกหน่อไม้หมกหน่อไม้เสร็จแล้วหมกหม้อหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ค่ะก่อนอื่นเลยแม่ดวงก็จะหั่นหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ แม่ดวงเฮ็ดเป็นเส้นๆเรียบร้อยแล้วแม่ดวงก็จะ หั่นหน่อไม้เนาะค่ะเนาะเป็นชิ้นๆเนาะที่เฮาหั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย นี่นะจ๊ะเฮาก็หั่นเอาหม่องมันอ่อนๆนะคะหม่องนี้มันเป็นแข็งๆหม่องป่องนี่เฮาก็บ่เอาเด้อจ้ะเด้อ เฮาก็หั่นเอา เนี่ยจ้ะเฮาก็เอาส่วนมันอ่อนๆที่แม่ดวงเคียนไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะคำว่าเคียนภาษาอีสานเด้อค่ะเด้อแต่ว่า ถ้าเป็นโดยรวมภาษาภาคกลางภาษากลางเนาะค่ะเนาะก็สิบอกว่าทำเป็นเส้นๆเนาะจ้ะเนาะนี่เฮ็ดเป็นเส้นๆแบบนี้เนาะจ้ะ แม่ดวงก็สิใส่ ภาชนะไว้เนาะค่ะเนาะ วันนี้เมนูหมกหม้อหน่อไม้เนาะค่ะเนาะหน่อไม้สดเด้อค่ะเด้อหน่อไม้สดค่ะ หน่อไม้หวานหน่อไม้สด ซื้อมาแต่ตลาดค่ะ1 กิโล มันขายโลละ50 บาทเนาะจ้ะเนาะ มันต้มให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็บ่แบบว่า บ่หายขมดอกค่ะพอดีแซ่บเนาะค่ะเนาะแม่ดวงก็จะเอามาหมกเลยค่ะก็จะล้างหั่นดีๆแล้วเอาไปล้างแล้วก็มาหมกเนาะค่ะเนาะ ดวงก็จะเอาหม่องนี้เนาะค่ะเนาะป่องแข็งๆนี่แม่ดวงเอาออกเด้อค่ะเด้อป่องแข็งๆนี่บ่กินบ่ได้เด้อพี่น้องมันแข็ง เฮาก็เอาแต่หม่องเนื้ออ่อนๆมานี่ล่ะจ้ะเนี่ย แม่ดวงก็ เสียนเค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 ียนเนาะทำเป็นเส้นๆเนาะค่ะเนาะเนี่ยเส้นจังซี่เนาะจ้ะเนาะเอาใส่ไว้ในหม้อ เพื่อที่จะเอาไปหมกเนาะพี่น้องต้มซะก่อนค่อยมา เคียนเนาะพี่น้องต้มซะก่อนค่อยมาเฮ็ดเป็นเส้นๆแบบนี้บ่ว่าสิเอาไปก้อยบ่ว่าสิเอาไปหมกเฮ็ดได้เบิดทุกเมนูเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้แม่ดวงจะพาหมกหม้อนะคะเนาะมื้อนี้จะบ่ง้อใบตองเด้อค่ะมื้อนี้บ่มีใบตองก็เลยเอาหมกหม้อใส่หมูสามชั้นเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าวิธีทำมีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ วัตถุดิบที่แม่ดวงมีนะคะมีดังนี้ค่ะ น้ำใบยะนาง ข้าวเหนียวแช่3 ชั่วโมงแล้วค่อยเอามาโขลกให้ละเอียดนะคะ แล้วก็หน่อไม้ หมูสามชั้นตามชอบนะคะหอมแดงใบมะกรูด พริกแห้งเผ็ดตามใจชอบของเรา ใบแมงลักนะคะ แค่นี้ค่ะแม่ดวงก็จะเอามา เป็นเครื่องปรุงในหม้อของเรานะคะก่อนอื่นเลยแม่ดวงจะขอไปโขลกพริกกับหอมแดงก่อนนะคะแล้วมา ลุยกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะพี่น้อง เฮาก็เอา หมูสามชั้นลงไปเลยนะจ้า หมูสามชั้นลงไป เอาไปคั่วนะคะ คั่วกับตะไคร้ คั่วกับตะไคร้นะพี่น้องเนาะคั่วกับตะไคร้เด้อจ้าเด้อ คั่วกับตะไคร้แบบนี้นะคะ จะบ่ใส่น้ำมันเด้อค่ะเฮาจะใส่น้ำมันจากหมูสามชั้นนั่นเองเนาะจ้ะเนาะ จะใช้น้ำมันที่ออกมาจากหมูสามชั้นเท่านั้นนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะ รวนไปแบบนี้เลยค่ะคนๆใส่กับตะไคร้ คนๆกับตะไคร้เนาะพี่น้องจ้ะ คนไปเลยจ้ะวิธีการหมกง่ายๆจ้ะ บ่มีใบตองกับบ่เป็นหยังเฮาหมกแบบนี้ก็ได้หมกหม้อเนาะค่ะเนาะ เฮาก็รวนหมูซะก่อนเนาะค่ะเนาะ รวนหมูสามชั้น รวนหมูสามชั้นให้สุกนะคะ เนี่ย ไม่ต้องสุกดีมากก็ได้แค่มันไม่คาวเนาะเฮ็ดจังซี่หมายความว่าเฮาจะไปดับไม่ให้กลิ่นหมูคาวนั่นเองนะคะเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพอเฮาได้ทีแล้วแม่นบ่ พอเฮ็ดจังซี่ได้ทีแล้ว เราจะมาเติมน้ำใบยะนางกัน เฮาก็เติมน้ำใบยะนางลงไปเลยเด้อพี่น้องเติมลงไปในหม้อเลยจ้ะ เติมลงไปในหม้อนะคะบ่ต้องเติมหลายก็ได้ค่ะถ้าเฮาย่านว่าน้ำมันจะเยอะเกินไป ที่นี่เฮาก็เติมพอเฮาลงไปแล้วจังซี่แม่นบ่เฮาปล่อยไว้จังซี่เนาะค่ะ บัดที่นี่เฮาก็มาเอา หน่อไม้ที่เฮาเฮ็ดไว้แล้วล้างเรียบร้อยเฮ็ดเป็นเส้นเรียบร้อยใส่ลงไปในหม้อ ใส่ลงไปแบบนี้เลยเด้อจ้า ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่เฮาก็ใส่ลงไปเลยแบบนี้ เฮาก็ใส่พริกแห้งที่โขลกไว้กับหอมแดงใส่ลงไปเลยเด้อค่ะเด้อใส่ลงไปเลย แล้วที่นี่เฮาก็ปรุงรสเลยเด้อจ้าเด้อแม่ดวงจะไปเอาน้ำปลาร้านะคะมาใส่ ใส่น้ำปลาร้าวันนี้ใส่น้ำปลาร้าขวดเด้อค่ะเด้อ ใส่ตามใจชอบของเรานะคะถ้าใครไม่ชอบปลาร้าเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะเด้อใส่พอประมาณแต่นี่แม่ดวงใส่ครึ่งทัพพีนะคะเนาะเหยาะลงไปค่ะแม่ดวงก็สิเหยาะลงไปแบบนี้เนาะ พอเฮาเหยาะลงไปแบบนี้แล้ว เฮาก็ฉีกใบมะกรูดลงไปค่ะ เนี่ยใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อจ้ะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะใบมะกรูดนะคะ เนี่ยก็เอาไว้แบบนี้นะคะเดี๋ยวไปเอาผงชูรสมาใส่ก่อน ผงชูรสถ้าใครไม่กินผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่ถ้าใครกินก็ใส่ตามใจชอบของเราเลยค่ะ นี่ค่ะแม่ดวงก็จะใส่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเลยนะคะ แม่ดวงก็จะใส่ลงไปแบบนี้ ใส่ลงไปเลยนะคะ กะเอานะคะ กะเอาแล้วเราก็คลุกเคล้า นะคะคลุกเคล้าเข้ากันดีๆแล้วเลยนะคะคลุกแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าอ่อนปลาร้าถ้าอ่อนปลาร้าเราก็เติมน้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ ถ้าว่าอ่อนน้ำปลาร้าเราก็เติมน้ำปลาร้า แต่ว่าแม่ดวงจะ ใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือแกงนะคะเกลือทำกับข้าวของเรานี่แหละค่ะใส่ลงไปค่ะใส่พอประมาณเด้อจ้ะเด้อกาเอาค่ะใส่พอประมาณเนาะค่ะเนาะเนี่ย เราก็เอาคลุกเคล้าค่ะเข้ากันดีๆเนาะพี่น้อง เนี่ยเราทำแบบนี้นะคะ ถ้าเฮากลัวว่าหมูจะไม่สุกกลัวหมูจะไม่เปื่อยเฮาก็เติมน้ำย่านางใส่ลงไปนะคะเนาะเอาแม่ดวงจะเติมน้ำใบย่านางนะคะ เติมน้ำใบย่านางลงไปค่ะเนี่ยจะใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ จะใส่ให้มันท่วมหน่อไม้ก็ได้นะคะ จะใส่ให้ท่วมหน่อไม้ก็ได้แต่หน่อไม้นี่สุกอยู่แล้วแต่ที่แม่ดวงใส่แบบนี้นะคะพอประมาณแบบนี้คือหมายความว่า แม่ดวง อยากให้แค่หมูสุกแค่นั้นค่ะอย่างอื่นบ่มีอย่างสำคัญเลยจ้ะหมูหน่อไม้เราก็สุกอยู่แล้วหมูเราก็ไปรวนให้สุกครึ่งนึงแล้วเนาะค่ะเนาะที่นี่เราก็ใส่ ใบแมงลักลงไปเลยนะคะเนาะ ใส่ใบแมงลักลงไปตอนนี้เลยนะคะ ปรุงทุกอย่างให้เข้าที่นะคะ ตอนนี้ยังเปิดไฟอ่อนๆอยู่นะ ตอนนี้แม่ดวงยังเปิดไฟอ่อนๆอยู่เด้อจ้า แม่ดวงก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ ใบแมงลักเนาะหอมๆเข้ากับอัน หมกหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะนางเอกบ่ได้ใส่เด้อนี่เด้อนางเอกบ่ได้ใส่หยังตีคือนางเอก มีอันนี้จ้ะข้าวเบื่อค่ะข้าวเบื่อข้าวเบื่อ นี่คือข้าวเบื่อเนาะพี่น้อง นี่คือข้าวเบื่อเด้อค่ะเด้อนี่คือจะเฮ็ดให้เฮา เข้มข้นละเหนียวเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้หมกหน่อไม้เฮาอัวรั่วเนาะพี่น้องเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดคล้ายๆกันกับแกงเนาะค่ะเนาะคล้ายๆแกงหน่อไม้เลยเด้อจ้ะเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะทำเหมือนแกงหน่อไม้เลยเนาะพี่น้องเด้อ ขาดข้าวเบื่อบ่ได้เด้อพี่น้องข้าวสารข้าวเหนียวแช่น้ำให้มันอ่อนๆแล้วมาโขลกกันล่ะค่ะเพิ่นข้าวเบื่อเนาะค่ะเนาะเนี่ยเฮาก็ใส่ลงไปจังซี่เลยเด้อจ้าเนี่ยใส่ลงไปแบบนี้เนี่ยนะคะเนาะคลุกเคล้าให้เข้ากันดีๆเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ยังใส่ไฟอ่อนอยู่เด้อเดี๋ยวจักหน่อยจังสิเร่งไฟขึ้นมาปานกลางเนาะค่ะเนาะ เนี่ยให้มันเข้ากันนะพี่น้องให้มันเป็นอัวรัวคำว่าอัวรัวนี่คือหมายความว่า น้ำยะนางก็จะเหนียวข้นขึ้นมานิดนึงเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะถ้าผู้ใดหาบ่ได้ก็เอาแป้งข้าวเหนียวหรือแป้งมันได้เด้อค่ะ อย่าใส่เยอะมันจะเหนียวเกินไปเด้อค่ะเด้ออ้าวเฮากับปล่อยไปนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่ดวงจะลองชิมสักนิดนึงว่า ได้รสชาติส่ำใดแล้วเนาะเดี๋ยวชิมดูก่อนนะ โอเคเฮามักรสชาตินี้แล้วเฮาปล่อยไปเลยค่ะ เราชอบรสชาตินี้อยู่แล้วนะคะเฮาก็ปล่อยไปเลยเด้อพี่น้องปล่อยทิ้งไว้นี้เลยค่ะเปิดไฟอ่อนๆนะคะเนาะ เปิดทิ้งไว้นี้แล้วค่ะนะแล้วก็หาฝาหม้อมาปิดเนาะค่ะเนาะประมาณ20 นาทีมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ เอาจ้าหมกหน่อไม้เฮาก็สุกแล้วเด้อจ้าหมกไฟอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะอย่ามันไหม้หม้อเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดไฟอ่อนๆเด้อพี่น้องใจเย็นๆเด้อแต่ว่าตอนนี้ก็สุกแล้วจ้าแม่ดวงหมกหม้ออ่อนๆไฟอ่อนๆนะจ๊ะเนาะสุกเรียบร้อยแล้วไปเทใส่จานกันเนาะจ้ะเนาะไปกินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยจ้ะฮ้อนๆเลยจ้ะ ฮ้อนๆเลยจ้าเสร็จแล้วเด้อจ้าหมกหน่อไม้หมกหน่อไม้เสร็จแล้วหมกหม้อหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ